สวัสดีครับทุกคนครับหมอพูนทวีนะครับ วันนี้ทำคลิป เรื่องของกฎกติกามารยาทในการ ปรึกษาออนไลน์นะครับ ตรวจโรคออนไลน์นะฮะ จะมีอย่างไรบ้างนะครับ ลองฟังแล้วก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่คุณรักคนที่คุณรู้จักแล้วที่เขา อยากจะปรึกษาหรือตรวจโรคออนไลน์นะครับแหมลิ้นจะพันๆกันหน่อยนะฮะ เอาละเริ่มกันเลยนะฮะ ทุกครั้งที่จะตรวจโรคและก็ให้คำปรึกษานะครับ ต้องตรวจโรคและซักประวัตินะครับ อย่างละเอียดนะครับ ที่ทุกคนมาปรึกษานะฮะ อันนี้ผมบอกก่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะมาขอคำแนะนำนะฮะ ขอคำวินิจฉัยนะฮะ ขอให้สั่งยาให้ หรือขอความมั่นใจต่างๆ ในการที่จะมา รักษากับผมนะฮะ บางคนโทรมาบอก เฮ้ยหมอจบผิวหนังหรือเปล่า หมอผิวหนังไหมนะฮะ ขอโทษทีครับ ผมเรียนแค่ 14 วันนะฮะ แต่ว่าการรักษาจริงๆแล้วเนี่ย ผมใช้ศาสตร์อื่นนะครับ ในการที่มาช่วยเสริมในการรักษาโรคผิวหนัง นะครับ เพราะคุณหมอทางผิวหนังเนี่ยท่านเก่งอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าท่านอาจจะขาด การรักษาในแนวทางอื่นนะครับ เท่านั้นเองผมก็เสริมเข้าไปนะครับ เท่านั้นแหละนะฮะ มันคนละทางกันนะครับ ต้องบอกงี้เนาะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการที่จะมาปรึกษาจริงนะฮะ ไม่ต้องถามนะครับในเพจนะฮะ ถามว่าหมอจบที่ไหนอะไรเรียนมายังไง เสริมความมั่นใจนะผมเข้าใจนะว่าท่านป่วยแล้วแบบอยากจะรักษานะครับ เลยติดต่อมาถามนะฮะ แต่ก็ต้องเข้าใจผมด้วยเนาะ เพราะว่าข้อความมันเข้ามาเยอะมากแล้วตอบไม่ทัน นะฮะ เอาที่ ตั้งใจจะรักษาจริงๆ แล้วก็อยากจะหายจริงๆนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการที่ท่านจะตัดสินใจมาปรึกษาออนไลน์แล้วนะครับ ก็ให้ติดต่อนะครับ โอนค่าวิชาชีพในเพจแพทย์พูนทวีคลินิกนะครับ เท่านั้นนะครับ ไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ส่งหลักฐานการโอนมานะครับ แล้วก็นัดวันเวลาที่จะตรวจนะครับ ผมปกติผมจะเริ่มตรวจทุก วันนะฮะ ตั้งแต่ สองทุ่มครึ่งนะครับ ก็คือ 20.30 เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็อาจจะนัดคิว ถ้าเกิดว่าคิวมันเยอะมาก อาจจะเลื่อนไปอีกวันหนึ่งหรือยังไงเนี่ยฮะ อาจจะต้องคุยกันนะครับ แล้วพอ มีรายละเอียดการโอนมาแล้วนะฮะ ผมก็จะนัดตรวจนะอย่างละเอียดเลยนะฮะ ด้วยการใช้ LINE Video Call นะครับ แต่ก่อนนะฮะ ใช้เป็น Messenger Video Call เนาะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น LINE แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ส่งหลักฐานมาแล้วนะครับ ในเพจแพทย์พูนทวีคลินิก ผมก็จะส่ง ID LINE กลับไปให้ท่านนะครับ ต่อไปนะครับหลังจากส่งหลักฐานการโอนเรียบร้อยแล้วในเพจแพทย์พูนทวีคลินิกนะฮะ การปรึกษาโรคตรวจโรคออนไลน์เนี่ยทุกโรคนะครับ ครั้งละ500 บาทนะครับ แล้วก็เรื่องของน้องๆที่จะตรวจโรคก่อนการเกณฑ์ทหารนะครับอยากได้ความมั่นใจแล้วก็ ข้อมูลบางอย่างที่มันออกอากาศไม่ได้นะฮะ เป็นเคล็ดลับประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็คือครั้งละ200 บาทนะครับ ทั้ง2อย่างก็คือครั้งละ15 นาทีนะครับไม่เกินนี้เนาะแล้วก็ไม่รวมค่ายาแล้วก็ ผมจะให้ชื่อยาไปซื้อเองนะครับ แล้วก็เพื่อจะ รอคำแนะนำครั้งต่อไปผมก็จะรออีกประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับ ให้ โอนเงินแล้วก็ ค่าวิชาชีพนะฮะแล้วก็มาปรึกษาต่อเนื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าหากนัดแล้วนะครับ แล้วก็ เงียบไปนะครับไม่ได้โอนเพื่อการรักษาต่อเนื่องมานะฮะ ก็ผมก็จะไม่รับประกันการหายของโรคนะครับ แล้วก็อาจจะเกิดผลข้างเคียงของยาในระยะสั้นหรือระยะยาวก็แล้วแต่นะครับ โดยเฉพาะบางท่านนี่ ไปซื้อยาข้างนอกมานะฮะยาอะไรก็ไม่ทราบผมก็ไม่รู้จักเนาะ ยาสมุนไพรอะไรมั่งยากินนู่นนี่นั่นมั่งนะครับตามอินเทอร์เน็ตมั่งคนนู้นบอกมาคนนี้บอกมา อันนี้ถือว่าการให้คำปรึกษาผมสิ้นสุดลงเลย นะครับไม่ได้แบบว่าโอ้โห ผม ที่รักษามากันตั้งนานแล้วนะครับโผล่มาใช้ยาตัวอื่นที่ไม่ได้ผมไม่ได้บอกไปหรือว่าไม่ได้ถามผมก่อน อันนี้ถือว่าเรียกว่าผิดมารยาทนะครับประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้ว มีเรื่องของการตรวจแบบพบกันนะฮะ ก็คือต้องนัดผ่านเพจแพทย์พูนทวีคลินิกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องถามอะไรมากนะครับเอาไว้นัดตรวจ เพื่อเจอกันนะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ให้เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็ไม่ต้องโทรมาใน <laughs> Messenger ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยนะครับในใต้คอมเมนต์นะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีผู้ไม่หวังดีนะฮะ ประสงค์ร้ายนะครับโทรไปหลอกลวงท่านว่าเป็นผมซึ่งผมไม่เคยโทรไปหาใครนะครับอันนี้บอกทำความเข้าใจกันไว้ก่อนนะครับ อันอื่นก็คือ ถ้านัดแล้วนะครับที่เวลาจะเจอกันนะครับกรุณามาตรงเวลานะครับตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลชัยอรุณเวชการนะครับ จังหวัดพิจิตรนะฮะตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 16 นาฬิกาใช่ 4 โมงเย็น นะครับทุกวันนะครับ ยกเว้นบางวันก็อาจจะบอกใน เพจแพทย์พูนทวีคลินิกใน Messenger อยู่แล้วนะฮะว่าวันไหนผมไม่อยู่บ้างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมาแล้วนะฮะ ฝากเอายาเก่าที่เคยใช้ นะครับ เอามาให้ดูด้วยนะครับ จะเป็นการดีมากนะฮะ ผมจะได้ประเมินได้ว่า <laughs> จะรักษาหายได้ ใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ หรือว่า หายยากหายง่ายอย่างไรนะครับ จะได้ประเมินถูกนะครับ อีกอันนึงนะครับ มีหลายๆคนนะครับ ติดต่อมานะฮะ เข้ามาในกลุ่ม แพทย์พูนทวี เรื่องของการปรึกษาออนไลน์ไปแล้ว ตามลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วเงียบไปเลยนะครับ ผมก็คิดว่าคงอ่าน ในใบไปแล้วนะครับ เรื่องของค่าวิชาชีพนะครับ 500 มั่ง 200 มั่ง เงียบไปเลย นะครับ ทีนี้ผมก็เลยจะบอกว่านะฮะ ช่วงที่ผมมาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย มันก็จะมีวันหยุดที่ผมหยุดได้อยู่เนี่ยประมาณสัก 5 วันมั่ง 6 วันมั่ง บางเดือน 3 วันนี่อาจจะไม่ได้ตรวจนะครับ ที่เวลาผมพักไปผมจะออกไปตรวจโรคแบบไม่คิดค่าใช้จ่าย ก็คือฟรีอะครับว่าง่ายๆนะ แล้วก็มีกล่องให้หยอดตู้บริจาคนะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ แต่ต้องเดินทางมานะฮะ ในละแวกก็คือบริเวณจังหวัดนครสวรรค์กับอุทัยธานีนะฮะ ซึ่งผมก็จะแจ้งไว้ในเพจหน้าเพจนะฮะ ในไทม์ไลน์แพทย์พูนทวีคลินิกก่อนที่จะไปตรวจโรคนะครับ มีการฝังเข็ม นะครับ มีการตรวจ ทหารก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ตรวจผิวหนังก็ได้ หรือโรคอื่นๆที่จะมาปรึกษานะครับ มาได้นะครับ แล้วก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไร มีแต่คิดค่าครูซึ่งจะหยอดตู้ทำบุญ และ หยอดตู้ในนั้นนะครับ ทุกบาททุกสตางค์ก็จะนำถวายวัด ทั้งหมดนะครับ เป็นค่าน้ำค่าไฟทุกครั้งนะครับ ที่ได้รับค่าครูมานะฮะ เป็นครูบาอาจารย์เนาะ เพราะว่าศาสตร์พวกนี้มันจะมีครูบาอาจารย์ช่วยอยู่นะครับ ดังนั้นคนที่ คิดว่าไม่มีกำลังทรัพย์นะครับ ที่จะโอนปรึกษาหรือว่ายังลังเลกำกวม ไม่แน่ใจไม่ชัดเจน มาเจอกันได้นะครับ ขอให้เดินทางมาแล้วกัน แล้วก็ฝากกดติดตามหรือกดไลค์ในเพจแพทย์พูนทวีคลินิกด้วยนะครับ เพื่อจะได้ ตามติดตามข่าวที่ผมจะประกาศออกไปว่าจะไปตรวจที่จังหวัดไหนนะครับ เวลาไหนวันไหน วัดอะไรนะครับ ส่วนมากจะไปที่วัดนะครับนะฮะผมเคยไปฝังเข็ม วัด โพปราสาทนะครับ ที่หนองบัวนี่มาฝังเข็มกัน 150 คนนะครับ คนเดียวนะครับ ผมฝัง โอ้ย ได้ทำบุญนะครับ แต่เปรี้ยไปเลยนะฮะ เอาละต่อไปอันสุดท้ายแล้วก็คือเรื่องของการไลฟ์สดตอบคำถามนะครับ ซึ่งจะมีการ ตอบคำถามเรื่องของเกณฑ์ทหารนะฮะที่จะเกณฑ์ทหารวันที่ 1 เมษายน ปี 2564 ก็จะตั้งใจไลฟ์สดทุกคืนนะครับ ส่วนวันเวลาไหนเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็น 7 วันก่อนที่จะ ถึงวันเกณฑ์ทหารนะครับ เป็นวัน สัปดาห์หมาหอนแล้วกันนะใช้คำนี้เนาะก่อนที่จะไปเกณฑ์ทหาร ถามตอบเลยนะครับ น่าจะเป็นช่วงประมาณสัก 2 ทุ่มหรือ 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวยังไงจะแจ้งใน ไทม์ไลน์ของ เพจแพทย์พูนทวีคลินิก แล้วก็ใน YouTube นะครับ ก็คอยติดตามกันนะครับ ส่วนใครจะมาถามโรคตอนนั้นก็พอได้อยู่นะฮะ แต่ว่าอาจจะตอบได้ไม่กระจ่างมาก เพราะว่าไม่ได้ตรวจโรคนะครับ อาจจะถามเล็กๆน้อยๆ อันนี้ทานได้ไหม อันนี้ทานไม่ได้หรืออะไรยังไงเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่จะเตรียมมาฟังไลฟ์สดนะครับ แล้วก็คิดว่าจะไปมาเจอผมตรวจนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนตามนี้นะฮะ ถ้าใครฟังไม่ทันนะครับ ก็รีเพลย์มาฟังซ้ำอีกทีแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่จะถามก่อนช่วง เริ่มนะฮะ ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆ ส่ง ลิงก์ไปนะครับสำหรับคนที่กำลังจะ แหมเป็นมานานแล้วอยากจะหาย ขันจัดมากเลยโอ้โหอยากจะตรวจออนไลน์ ส่งไปให้ดูเลยครับในคลิปนี้นะฮะจะได้รู้ว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ให้ตัดสินใจเอานะฮะ ถ้ามีบุญสัมพันธ์กัน นะครับก็จะได้เจอกันนะครับ แล้วก็จะได้รักษากัน อันนี้ผมก็ยังย้ำเตือนอยู่นะครับ ว่าเป็นเช่นนั้นจริง ๆนะครับ แล้วก็วันนี้มีเท่านี้ก่อนนะครับ เรื่องของกฎกติกามารยาทในการ ปรึกษาตรวจโรคออนไลน์นะครับ วันนี้หมอพูนทวีไปก่อนนะครับ การรักษาโรคที่ดีที่สุดคือการป้องกันครับผม สวัสดีครับ